กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon AFK Farm กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอ่ะนี่คือหน้าตา guidebook ของเขานะ เป็นอันนี้อะไรเนี่ยภาพรวม อ๋อแบบแปลนนะเป็นวิธีการ craft อะไรอย่างงี้นะ โอเค ตามนี้แล้วกันไปเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยฮะสิ่งแรกที่ต้อง craft คือแบบแปลนเปล่านะ นี่ฮะใช้แค่นี้เลยกระดาษกับสีฟ้าฮะ โอเค แบบแปลนอยู่ไหนนะอ่ะนี่ฮะแบบแปลนเปล่า โอเค พอเราได้แบบนี้มาแล้วก็ให้ไปหาม็อบ อันนี้ผมปิดการเกิดของม็อบไว้นะ เพื่อป้องกันอาการ lag เวลาวางฟาร์มเยอะฮะ โอเคฮะนี่ฮะสมมุติว่าเราเจอม็อบแล้ว เราก็เอาแบบแปลนเปล่าเนี่ยไปคลิกที่ตัวม็อบเลยพึบ เสร็จแล้วแค่นี้เลย เราก็จะได้แบบแปลนม็อบมานะนี่ฮะหน้าตาอย่างนี้แล้วเราก็ไปวางได้เลยแต่มันไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า ปึ๊บ พอเราวางเสร็จแล้วเราต้องหาของมาเพื่อ craft ฮะนี่ตามนี้เลย ใช้เป็นเตาเผาถังปุ๋ยหมักหีบ ลูกกรงเหล็ก12อันอะไรอย่างนี้ฮะคือมันใช้ของค่อนข้างเยอะอยู่นี่ถังลาวาแผ่นไม้โอ๊ก18แผ่นอะไรอย่างนี้ฮะไป แล้วก็รื้อถอนได้นะ เดี๋ยวรื้อถอนดูปึ๊บนี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็วางใหม่แป๊บ และเราก็ไปหาของที่จะใช้อ่ะมาใส่ฮะนี่ตามนี้เลยอย่างเยอะเลยฮะ กดใส่เข้าไปแบบนี้อุ้ย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอจัดไอ้นี่หน่อยโอเคกดใส่เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ถ้าสมมุติว่ามีหลายๆอันน่ะบางอันอย่างลูกกรงเนี่ยใช้เยอะใช่ไหมฮะ12อันถ้ามานั่งคลิกทีละอันมันก็เนี่ยนานใช่ไหมให้เรากดหมอบแล้วใส่ไปเลยฮะมันจะใส่ทีเดียวหมดเลย โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมดึงลงมาก่อน นี่ครับ มันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยอันนี้คือเชื้อเพลิงหลักส่วนอันนี้คือ booster นะครับผมเอาไว้ boost ความเร็วในการแบบยังไงอะทำฟาร์มอะมันจะทำได้เร็วขึ้นนะนี่เห็นไหมสร้าง item ทุกๆ30วิ เราต้องใส่ถ่านเข้าไปเพื่อให้มันทำงานฮะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนจะไปใส่ถ่านเดี๋ยวผมรื้อให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อคนสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าเราวางไปแล้วแล้วเราอยากย้ายที่อ่ะของมันหายไหม นี่ครับเห็นไหม คือของมันคืนมาให้ครบหมดเลยนะไม่ต้องกลัวของหายนะครับผมโอเคแล้วก็วางใหม่ ปึ๊บแล้วก็ใส่ ของเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับโอเคแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงฮะ รู้สึกว่าจะใส่หลายก้อนได้นะเดี๋ยวผมขอลองใส่ก่อน อ๋อกดหมอบใส่ปึ๊บ แล้วก็ เวลามันจะเพิ่มนะเห็นไหมตอนนี้เป็น2นาที50ใช่ไหมฮะ เราสามารถกดใส่เพิ่มปึ๊บกลายเป็น4นาทีฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ กอง1นาทีกว่าเองเหรอ เนี่ยเห็นไหม ก็คือเราก็ โอ้จะว่ายังไงดีอ่ะคือมันไม่ได้โกงแบบเราสามารถทำฟาร์มได้เรื่อยๆอ่ะเรายังต้องใช้พลังงานอยู่ฮะซึ่งเอาจริงๆผมมองว่ามันก็สมเหตุสมผลดีนะมันก็ไม่ได้แย่ฮะ ตามนี้ โอเคเป็น11นาทีแล้วและที่สำคัญเราไม่ต้องอยู่ที่หน้าจอด้วยนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้หมูปรุงสุกใช่ไหม และเราใส่ booster อันนี้เราใส่ไปเพื่อเป็นการ boost นะฮะให้เราได้ของเร็วขึ้นนะเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวผมขอลองพับหน้าจอปุ๊บอย่างนี้คือที่ผมเปิดอ่านในคู่มือเขาบอกว่าเราสามารถพับจอไปทำอย่างอื่นได้เลยนะโดยไม่ต้องเขาเรียกไงนะโดยไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าเกมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะตอนนี้เวลา11นาที21 43ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมกลับเข้าไปในเกมใหม่แล้วดูว่าไอเนื้อหมูอ่ะมันได้เพิ่มไหมไอตอนที่ผมกดหยุด AFK เนี่ยมันมีแค่2ชิ้นนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันจะมีขึ้นเป็น 3-4 ชิ้นอะไรอย่างนี้ไหมฮะ โอเคเดี๋ยวดูเวลานะ ปึ๊บ เห็นไหม มันยังลดอยู่นะกลายเป็น5ชิ้นแล้วฮะสรุปว่า AFK ได้จริงๆฮะแต่สิ่งที่ผมอยากรู้จริงๆคือถ้าสมมุติว่าเราออกเกมไปเนี่ยมันนับอยู่หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะนับนะไปลองดู โอเคกลับเข้าไปในเกมใหม่ เฮ้ย นับนะ เอ้ยมันนับฮะขนาดผมไม่ได้อยู่ในเกมนะมันยังนับเลยเนี่ย10เห็นไหม มันขึ้นมาเป็น10ฮะโอเคเดี๋ยวลองใหม่อีกสักรอบนึงนะ อ่ะ11ละออกเกม เดี๋ยวลองดูใหม่ฮะเมื่อกี้นี้11นะ โอเคไหนดูสิ15ฮะสรุปเราไม่ต้องอยู่ในเกมด้วยซ้ำฮะ เฮ้ยอันเนี้ย ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ผมไม่คิดว่าเขาจะนับเวลาตามโลกจริงๆของเราเลยนะไอตรงเนี้ยเจ๋งดีฮะ และไอตรงหลอดเวลาเนี่ยเราสามารถปิดได้นะโดยการหมอบ ปึ๊บไม่ต้องหมอบสิกดคลิกไปเลยฮะแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนี่ฮะเราสามารถซ่อนตัวจับเวลาได้เห็นไหม ถ้าใครไม่ชอบก็ซ่อนไปฮะ แต่เปิดไว้ก็ดีฮะ เราจะได้รู้ว่าเวลามันเหลือกี่นาทีในการทำฟาร์มนะ แต่เอาจริงๆอันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากผมไม่คิดว่า ออกเกมแล้วเข้ามาใหม่เนี่ย มันจะยังนับเวลาอยู่ฮะเจ๋งเจ๋งดีฮะอันนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มอื่นกันต่อฮะ ไหนดูซิฟาร์มต่อไปเป็นฟาร์มวัวนะครับผมโอ้โหใช้ของค่อนข้างจะเยอะเลยนะ โอเคนี่ครับ ใส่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 โอ้โหอย่างเยอะ โอเคครับนี่ฮะ แล้วก็ใส่เชื้อเพลิง ปึ๊บแล้วก็ booster ฮะนี่ อ๋อ เชื้อเพลิงอ่ะถ้าเราใส่ถ่านไป1กองอ่ะจะมีเวลาประมาณ1นาที25 26ตีกลมๆก็26ฮะ โอเคนี่ แล้วก็นี่คือของที่ drop นะเป็นเนื้อสเต็กกับหนังสัตว์ฮะจริงๆเราไม่ต้องมานั่งดูตรงกล่องนี้ก็ได้นะเรามาดูตรงนี้ได้เลยฮะนี่เขาจะมีบอกว่าสเต็กเนี่ยมีโอกาสได้ 100% หนังสัตว์มีโอกาสได้ 50% ประมาณนี้ฮะ แต่หลังจากนี้ผมขออนุญาตเปิด game mode นะ โอเคพอเราเปิด game mode แล้วเราสามารถวางได้เลยโดยไม่ต้องใช้ของนะครับผมนี่ฮะ ปึ๊บ เท่านี้เลยฮะขออนุญาตเปิด game mode นะเพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวนะครับผม โอเคแล้วก็นี่ครับ ของที่ drop ก็คือเนื้อแกะปรุงสุกแล้วก็ขนแกะสีขาวนะครับผมนี่ฮะตามนี้ ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟาร์มปลาฮะ นี่ โอเคนี่ครับมีฟาร์มปลาด้วยแล้วก็ใส่ถ่านเหมือนเดิม เฮ้ยจริงๆแอนิเมชันเขาทำมาก็ไม่แย่นะแอนิเมชันทำมาค่อนข้างโอเคเลยฮะแต่ก็แอบดูโหดเหมือนกันนะ <laughs> ดูดิ มีถอนขนก่อน โอ้โหแอบโหดเหมือนกันฮะโอเคฮะไป กันต่อฮะต่อไปเป็นฟาร์มไก่นะครับผม หรือฟาร์มไก่ นี่ครับฟาร์มไก่ โอกาสได้ไข่ 25% ขนนก 75 แล้วก็เนื้อไก่ปรุงสุก 100% นะ ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟาร์ม golem นะครับผม นี่ครับฟาร์ม golem โอ้โหมีฟาร์ม golem ด้วย โอกาส drop แท่งเหล็ก 100% drop ป๊อปปี้ 25% นะครับตามนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นนี่ครับเป็นฟาร์มไอ้นี่ฮะหินหยาบ นี่ครับฟาร์มหินหยาบ โอ้โหจริงๆแอนิเมชันไม่แย่เลยฮะ ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟาร์มข้าวสาลีฮะ นี่ครับฟาร์มข้าว สร้าง โอ้โหดูดีเลยทุกอย่างต้องใช้ถ่านทั้งหมดเลยนะถ่านเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับ add-on นี้มากเลยฮะ โอ้โหยังแจ่ม ดูแอนิเมชันเขาดิ <laughs> ใช้ได้ฮะใช้ได้ โอเคไปกันต่อฮะต่อไปเป็นฟาร์มแครอท นี่ครับฟาร์มแครอท ไหนดูสิ โอ้โหมีเครื่องตัดอย่างนี้ด้วยอย่างเท่เลยฮะแอนิเมชัน ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นฟาร์มมันฝรั่งฮะโอ้โหเยอะใช้ได้เลย พอวางติดๆกันแล้วก็เท่ดีนะดูดิ ดูดิ <laughs> โอเคไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นฟาร์มบีทรูทฮะ นี่ครับฟาร์มบีทรูท คล้ายๆกันนะ3ฟาร์มนี้คล้ายๆกันเลย ไปกันต่อดีกว่า ต่อไปเป็นฟาร์มไผ่ฮะ นี่ครับฟาร์มไผ่ ดูแอนิเมชันซะก่อน ไม่ธรรมดานะแอนิเมชันใช้ได้เลย แล้วก็ต่อไปเป็นฟาร์มอ้อยฮะ โอเค นี่ครับฟาร์มอ้อย โอ้โหแจ่ม สายทำฟาร์มแบบ AFK อ่ะน่าจะชอบแหละ เพราะมันไม่ต้องอยู่ในเกมไงเราสามารถเอาถ่านมาใส่ทิ้งไว้ไงแล้วก็ออกไปเล่นเกมอื่นอะไรอย่างเงี้ยได้ฮะ จริงๆผมว่ามันเป็น add-on ที่เหมาะกับการเอาไปใช้ใน Realm มากๆเลยนะ นี่ครับ อันนี้อะไรอ่ะฟาร์มสาหร่าย โอเคมีฟาร์มสาหร่ายด้วยฮะ โอ้โห เจ๋งอะดูดิ <laughs> โอ้โหแอนิเมชันอย่างเท่ฮะ โอเคผลผลิตเป็นสาหร่าย 100% นะ สาหร่ายธรรมชาติแล้วก็กระดูกฮะ ฟาร์มกระดูก นี่ครับ ของที่ drop มีโอกาส drop กระดูก 100% ลูกธนู 30% คันธนู 10% เฮ้ยเจ๋งนะ มีโอกาส drop ธนูด้วยฮะ ว้าวไม่แย่ไม่แย่ฟาร์มนี้ใช้ได้เลยฮะ ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟาร์มแม่มดฮะ ฟาร์มแม่มดมีโอกาส drop ผงหินเรืองแสงอ่ะ 25% แล้วก็ขวดแก้ว 25% redstone 25% แท่งไม้ 25% ไม่แย่นะ ฟาร์ม redstone ได้ฮะอันนี้ โอเคไหนดูอันนี้หน่อยดินี่ฮะมีลูกธนูมามีคันธนูมาจริงด้วยฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ผมสงสัยส่วนตัวนิดหน่อยนะขออนุญาตเปิด game mode อ้าวเปิดอยู่แล้วนี่นะ <laughs> โอเคฮะแล้วก็ นี่ครับ hopper แล้วก็หีบ ผมอยากรู้ว่ามันใช้ร่วมกันได้ไหมล่ะสิ โอเคแล้วก็ลองดู ได้ปะ หรือไม่ได้อ่ะ เหมือนจะไม่ได้ปะ เอ๋ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออแอบเสียดายจังอะอยากให้เขาติด hopper ได้อะถ้าติด hopper ได้นี่คือ แจมเลยนะแต่เอาจริงๆแบบนี้ก็โกงมากเลยนะ ถ้าติด hopper อีกก็คือแบบ โคตรโกง <laughs> โอเคฮะต่อไปเป็นซอมบี้ piglin ฮะ โอเค โอ้ เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแอนิเมชันอย่างเจ๋ง โอเค ไหนดูของที่ drop ดิของที่ drop แท่งทอง 100% นะอันนี้ฟาร์มทองเลย โอเค นี่ครับ ผงหินเรืองแสงแล้วก็ต่อไปเป็น creeper ฮะ ฟาร์มดินปืน นี่ครับดินปืน 100% ไหนดูดิ โอ้โห เฮ้ยเขาเข้าใจทำแอนิเมชันดีนะ เฮ้ยมีแมวกวักด้วย <laughs> ดูดิ แมวกวักฮะ เออเจ๋งฮะ นี่เห็นไหม creeper ลงมาปุ๊บเจอแมววิ่งหนีฮะแล้วก็มาโดนบีบ ตุยฮะเออเจ๋งดีฮะแอนิเมชัน เออชอบแอนิเมชันเขาแฮะ แล้วก็ต่อไปฟาร์ม slime ฮะ อุ้ยกดผิด โอเคนี่ครับฟาร์ม slime เดี๋ยวนะเอา slime ใส่ hopper แล้วก็ค่อยๆไหลลงอย่างเงี้ยเหรอ เจ๋งอะ เขาเข้าใจคิดเหมือนกันนะแอนิเมชันเนี่ย ดูดิ <laughs> โอเคเลยไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นฟาร์มแมงมุมฮะ นี่ใครอยากได้ใยแมงมุมนะ add-on นี้มีนะ นี่ครับ ของที่ drop ก็จะเป็นตาแมงมุม 100% ใยแมงมุม 50% นะ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปเป็นฟาร์ม Enderman ฮะ นี่ครับ Enderman ตุย ของที่ drop ก็เป็นไข่มุก Ender 100% และก็สุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นคือฟาร์ม guardian นะครับ นี่ครับ ฟาร์ม guardian นี่โอ้ยเผลอกดผิดอีกแล้ว นี่ครับโอ้โหลงมาแล้วก็โดนปั่นนะ นี่มันเครื่องปั่นชัดๆนี่ฮะ drop เศษ prismarine 100% แล้วก็ผลึก prismarine 30% นะโอเคนี่ครับตามนี้เดี๋ยวให้ดูฟาร์มชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับ โอ้ขอซ่อนเมนูหน่อย นี่ครับ โอเคครับผมสำหรับ Add-on AFK Farm ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย